สวัสดีค่ะ มาพี่น้องค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้กินข้าวกับส้มตำหมูกรอบพี่น้อง มีขนมเส้นนำ ขนมเส้นลวกเองเนาะค่ะเนาะ มาเด้อมาเด้อไม่ได้พูดพร่ำทำเพลง กินข้าวหิวข้าวพี่น้อง ข้าวเที่ยงก็เป็นข้าวบ่ายแล้ว ตัดกำลังของมือ <laughs> มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ อร่อยจะเผ็ด พริกราคาถูกบ่คือใส่ร้ายครับ
อืม พริกแดงมันบ่แซ่บมันบ่เผ็ด
กินข้าวสวนยางพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ เปลี่ยนบรรยากาศ มาอยู่พี่สงบได้ค่ะบ่คืออยู่บ้านเลย อยู่บ้านมีแต่เสียงรถอยู่นี่เงียบพี่น้องเงียบลมเย็นๆมาเด้อค่ะ มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ นัวนัว
คนสดเลย
นัวแคบหมูนัวแคบหมู
อิ่มกินข้าว 10 โมง
หมูกระจก หมูกระจก อันนี้ขนมจีน ลวกเองพี่น้อง ขนมจีนแห้งนะมาลวกเอง
แล้วเอามาจากฝั่งลาวเลยเนี่ย
ซิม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 
คนไทยเมียคนซื้อมาให้ คนไทยบ่มีเลยนี่
จีนเนี่ย
แซ่บคักพี่น้องเนาะ
มันคือเส้นเล็กนี่เด้ คนไทยอะซื้อกินแล้วโอ้ทั้งเปื่อยทั้งสะ
อันนั้นเขาดองเนาะอันนี้เขาไม่ได้ดองไง
อันนี้ไม่ดอง มันก็เส้นเล็กนี่
แล้ว
ไอ้ฝากเขาซื้อมาให้ร้อยหนึ่ง
มามา กินนำกันหลายคนอยู่
แต่ว่า
เขากินเพราะเขาบ่เขากล้องพี่น้อง เขาอายกล้อง
เส้นมันงอกด้วยมันธรรมดาเด้อ
สวรรค์เขต
ติดปาก
เส้นมันงอก
กินข้าวน้ำค่ะกันท่อนท้อง เผ็ดเด้อตำมะฮุงหักแซ่บเดียว เผ็ดจิ๊ดจ๊าดขนาด
เอาอูมามิ
เขาชอบตำใส่อูมามิ ยายร้อยเผื่อใส่อูมามิยายร้อยนะ เมื่ออื่นก็เสียไปตำวัด ก็สิตำจะขกตำคกใหญ่ๆถ้าตำคกใหญ่เผื่อสิบ่แซ่บเป็นเนาะ
ตำสองครก
เนาะ
ครกละ3-4 จานครกละสามจาน
ใส่ถาดสองถาดพอ พระหกรูปไม่48 ขนมเส้น
หกองค์หกจานหกถาดเอ้ย
ไม่เพิ่น
หกองค์กับสามถาดเลยบอก
เพิ่นเอาลงบาตร
เออนั่นแหละสามถาดก็พอแล้วพ่อบอก
แคบหมูค่ะนัวๆพอ
สามถาด
เดี๋ยวมีโยมติดตามเนี่ยต้องเผื่อโยมด้วยนะจ๊ะ
เออ
น่าจะเป็นถาดหลุม
สี่ถาด
น่าจะเป็นถาดหลุมให้โยม
เออ
ไปตั้งเหมือนบุฟเฟ่ต์นะ ให้เพิ่นตักกินเอง เฮ็ดบุญใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเนี่ย จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเยี่ยมวัดเนาะค่ะเนาะ
ต้นที่หลายอยู่วันที่
เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการอยู่วัด เขาสิให้บวชแล้ว อยู่วัดเลี้ยงกันสามมื้อ สี่มื้ออะ ข้าวเที่ยงบ่กินจักมื้อ พี่น้องได้กินข้าวแลงพุ้นมื้อ เพื่อสิออกจากวัดได้เวียกหลาย เฮ็ดยาหากันแล้วค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาขอเด้อ ยาเด้อ บ่ได้ขายเด้อ เพิ่นทานเด้อค่ะเด้อ เผ็ดเฮ้ย อาหารแห้งก็มี มาน้อยลักไปเมื่อกี้ลืมเบิ่ง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บๆ ตำบักหุ่งกับยายร้อยเด้อค่ะเด้อ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามยายร้อยด้วยนะจ้า ช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ในอ้อมใจคู่ผู้ทุกคนนะคะ จากกลางคืนยายไลฟ์สดอยู่กลางคืนนะ มาแวะเวียนเล่นนำกันได้พี่น้อง มื้อนี้จักว่าสิได้ไลฟ์สดอยู่สวน เบิ่งสถานการณ์ซะก่อน
มื้อเช้าไลฟ์แต่ตี 4 แหละ
ไม่ขนาด วันละชั่วโมงก็พอ
มันสิหนาวแต่วันที่ 5 นี่ บุญกองข้าวมันค่อยหนาว
เอาข้าวไปทานนำเขาเด้อ
เนาะ มื้ออื่นนี่
เขาประกาศทำบุญกองข้าว เอาเงินไปด้วย เอาข้าวไปด้วย ทานแต่ข้าวบ่ เงินบ่เอาบ่
เอาข้าวหลามเลยแหละ
อ้างส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ
ข้าวหลามกันพากันหยาด
ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามยายร้อยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะที่มาดูคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ